ยำวุ้นเส้นยำตีนไก่ อันนี้ขนมกับเก๋งอย่างนี้พอเด็ด
ซุปหางวัว
ซุปหางวัว ลุงกินกันนะ
อืม
ลุงกินได้เพชรอ่ะ
เจ้าอยู่ไม่ได้เยอะกว่าเพชรเลย
ป้อวันนั้นต้นหอมน่ะ เอามาจะเก็บเพื่อ
เรื่องมันมากเลย
นี่ไปเก็บเพื่อก่อน
Mm. Number one for me this one.
เออชอบยำวุ้นเส้นอร่อยใช่ไหม
Mm.
Not have uh peanut you want peanut I go buy
ก็อยู่บนยามได้ละยำวุ้นเส้น
No, no, no.
เนี่ยได้อยู่ปุ่นกับกินเอี้ย
มันก็มีขายอยู่นี่
เนี่ยโอเค
เวลาเอาวางตับผลต่างหยังไปไหนแล้ว
มันดึงหอนมันหนา
อายะ
อ่า
มันเป็นหยังจะเป็นหยังอันนี้
ก็พาไทยอ่ะ
ไฟ
โอ้ครับ
อันไฟจะบ่าอันนี้อะลุง
อืมลองแสงอาทิตย์เหรอ
ให้เรา
พลังแสงอาทิตย์
ทำได้แสงอาทิตย์มันกับมันออกว่ะมึงว่าอ๋อ
มันกูก็หมดอย่างคืนหมดเลยอยู่ตั้งเวลา
โพสต์ติ๊กเนี่ย
ฮะ
มันใช่โพสต์
พบป่ะ
มันโพสต์
เพชรจะขอเพชรไปนั่งอยู่บนละโอเคหรือยัง หน้าแดงหมด เลย
Good now.
ยำติ๋งจากกับยำวุ้นเส้น กินเพื่ออิ่มอะมาแต่อู้อยู่ ลุงเดชมันกินลุงเดชอะ
อืมเฮ็ด
เพชรอะ
ตายตายตาย
ลุงเดชได้กับข้าวแล้วเหรอ
แบบนี้แล้ว
อืมซุปหางวัวกับขนมอ่ะบอลบอลขี้ปุ๋มออกละ
เพชร
ต้องเฮ็ดนาย
ผมไหวมาไอ้นะ
โอ้เพชรทางเพชรทางลำเดียวกับพลบอล
เราไม่
มีไว้ไปสาม
เรา
สามสี่ปีน้องนี่น้องบอลจันแก้วเพชรจาคอเพชรหน้าแดง
เนี่ย เพชรก็กินข้าวเป็นนะ
อืม
นี่ติ๊กเพชรอะ
ก็มากินเราจะกินเพชรหลุยแก้ว
ลุงเดช ลุงเดชมันกินเพชรกูเนี่ยกินเพชรอะ ลุงเดชมันกินเพชร
เอาว่าแกงไปลูกลูกเบลใส่กันว่า
ก็เหนือในสู้เพชรอะ
แหมยังเพชรอยู่อ่ะมันเกี่ยวกับว่านี่วะไอ้
นี่ว่าเพชรอะ
ลิ้นมึงบางแล้ว เข้าแล้ว
อ๋อ
ดี
ออกเลยนะ
มันต้องออกแก้มขึ้นสมองกูแน่มันเพชรอ่ะข้าง
มันคานวะ
อืม
มึงปล่อยไปแหมสักเกินชั่วโมงมึงกินได้วันเพชรไหนอะ
เดียวเนี่ย
โอ้แม่น้ำมันควรด้วยแม่
บอกบอกแต่ว่าแม่
โอ้
แต่นั่นมันเป็นน้ำไม่เอา
เพชร โอ้พระแต่เนี่ย
น่าขวดน้ำมันขวดน้ำเลย
Everybody
ถึงเปิดไปแจ้ ลูก
new chili I buy new chili เผ็ดมากๆซื้อพริกมาใหม่พริกมงพริกเหน่าเลย
ออกอย่างเดียวแหละเดี๋ยวนี้ ขวดไปกรอกใส่ตู้เย็นนั่นแหละ ได้พอหมดเลยที่เขากินเป็น
โอ้ตายตาย
Chili เอ่อ last one have green one you see ไหมอืมเผ็ดมากๆ
เป็นตะกินว่า
<laughs> ชิแบบ chili from mountain
ที่เหลือหันก็น้อยในก็เหลือต้นบอก
อืม
อืม
กำตันบอกให้ปลูกก็ปลูก
โอ้ก็มทำจะมาปลูกในบ้านนะ
พี่ปูพี่ปูนั้นนะบ้านมันใบมันหล่นมันน่าเหี้ยขึ้นเนาะ
เอา
น้ำก็น้ำน้ำแต่นั้นเนี่ย
จะทำจะมากัดกินนั่นแล้วก็กินเก็บง่าย
กันดินจะได้เอาไปเอาแปลงต่างบ้านไอ้อุ้มเหลี่ยง
มันใช่ที่ลูกคุณหลุมไม่นั่นแหละ
มึงเอา มึงเอาก้อมตามได้ปลูกหน้าบ้านแล้วหัน
ไอ้เจ้า
นี่ก็คดออกจ่อมันคงมาคดออกเลยอ่ะ
ต้มจันหมาเอาไปอย่างต้มจันไป
มึงจะเอาเก้าอย่าไปปลูกหน้าบ้านเก้าหนูนะเราจะมาไปปลูกลุง
หนา มองหน้าบ้านข้างบ้านก็มีต้นกัน
พี่ปูนะพี่ปูนะพี่ปูนะบ้านข้างกับบ้านข้างนะ
เก้าหนูนะกะปลูกหน้าบ้าน
เลย ข้างก็มีต้นลูก
แหนอ๋อนั่น
ที่ลองไว้ลูก
โบเดี๋ยวมันจะปึดอันนี้ปูนแตกมา
มันแต่มันแต่
หากมันกะตังขึ้นมา
เดี๋ยวจะถมมาแล้วเนี่ยคนดินมาถมเหรอ
อืม เออ
ถมทั้งลุ่มไงคือมันทับตัวไงดันไงด้วย
ตัดยอดมันติดติดได้ไหมกันนี่ตายเอามาปลูกหน้าบ้านเนี่ยมึงติมึงจะปลูกแล้วก้อมหนุ่มแล้วปลูกไปหล่นหมดบอลน่ะ
อ๋อปลูกเก่าอันนี้ก็ได้โรงเรียนจะปลูกปลูกเก่าอย่างไรเก่าอ่ะปลูกละพายนะเก่าอย่าง
ผลไม้อยู่ไหน
เก่าอย่าง
ที่น้ำบอลน่ะ
เออ
จะให้ปลูกบนแพ้ปลูก
บนไหน
เลยบนที่จะคันไดลงมาไหนที่ลง
เออลุงยังไม่
เออจับภาพมา
พุทธหลุมมาฮะน่ะ
ลุงยังไม่ปลูกติดต่อไม่
เออหันปลูกหันก็ได้
ของเรามันปวดสายไฟอยู่ที่แรกเจ้าทุเรียนปลูกกามัน
อืมหันปลูกหันปลูกหันก็ได้
ก็หนุ่มจะไปกินเหมือนกันกา
มี ถ้าทุเรียนนี่มันจะดี มันเพราะมันอยู่กับลูกลังนั่นน่ะ
มึงจะเอาเก้าอย่างนี้เอาว่ามา
ก็ทุเรียนมีว่ะ
อืม
จะลองพอสักต้นปลูกข้างไหน
มันมีก็โรงเรียนน่ะไปซื้อ
หัน
มันได้ไปซื้อ
โรงเรียนเขานำหนึ่งวันหนอหันนะ
เอาอยู่กับน้ำลูกฮั่นเขาล่างถ้วยล่างอย่างก็จมมาเนี่ย
มันได้นะลุง คนโอนน้ำมาทีละครั้ง
เปิ้นเจ้าหดมันทุเรียนเนี่ย
เออ
ผมนำใจเขา
มันมึนหดเตี่ยนี่ก็ไอ้หมูหน้าก็บอกว่ามีไปปลูกนะลุงทุเรียนอย่าไปปลูกกลางทุ่งนะไม่ได้เลย
เจ๊หมวกแต่ละคน
ตายหมด
อืม
มันว่า
เปิดปุ๊กข้างหน้าก็มีลุง
ลุงมาปลูกนี่ เนี่ย
มึงยาวยาอย่างมึงส่งข้อความไปบอกให้บิ๊กอะทางทางบอลเอามาฉีดกับทุเรียน บอลมึงยาวอย่างเกี่ยวกับพืชไร่สวนครัวมึงส่งข้อความบอกให้ไอ้บิ๊กกันเด้อ
ที่ขายง่ายเลย เรื่องง่ายๆนะ
ถ่ายรูปส่งเข้าไป
ปลูกแล้วปลูกเลยอ่ะหมอที่หมอว่าเหลืองในพวกนั้นว่าลุงจะไปปลูกเลยกลางทุ่งอ่ะตายหมด
เอ๊ะเราเข้ามาพอได้เหนียว
หน้าบ้าน เออบ้านเลยฮะ
ตอนนี้เขาจะปลูกแล้วบ้านนั่น
จะปรุงอย่างหน้าบ้าน
แต่ทีลุงพูดหนุ่มไว้น่ะ
อืม
มันมีฮัลโหลมันง่ายดีหรือฮัน
ลุงเด่นนี่มันลึกบอกคนเฒ่านะ
มันใกล้ใกล้น้ำลูก
คนเฒ่านี่ลึก
อันก็จะปลูกอันนี้อ่ะมันข้างอ่ะอันนั้นไรปลูกมันข้างแล้ว
มันปรุงแห้งก็มาคุมหน้าบ้านให้เหรอ
ไม่ได้ขายง่ายดี
พริกยังปรุงอ่ะกูก็ถามเถอะ
พริกนี่ขายดีแต่นะฮะขายดี
ของมันมี
พริกอะ
พอมันแก่ไปมันพอมาพอเลยแก่
ไอ้ยำแม่นี่ข้าน
กล้ามันอากามันเจ้า
ไปถามวัตถุ
ฮะ
โทรเสียมันจะไปทำฟัน
บ่โทรไป
เออเบอร์โทรหมออ่ะ
ถามแผล
ถามนี่นี่บ้านไหนอ่ะ
ไอ้ยัง
มีที่นั่นอ่ะ
เมื่อพอบอกเรียกมาตัดผมผมอะ
วิชิต
เออก็
เรียกอะ
โทรมาเนี่ยเออไลน์ไป
เออมึงบอกมาตัดผมฟังเนี่ย
นั่งงานแล้วคุณโทร
ต้องบนไหนพวกคนนั้นมาวันนี้เราเอง
เดี๋ยวตันก็ได้โรงเรียน
หืม
เดี๋ยวตันก็ได้
เดี๋ยวอย่ามาทัน
ไม่ต้องเรียนนะกะ
มีวะ
เดี๋ยวสั่งมัน
ฮะ
ตันก็ได้
เดี๋ยวให้
งามงามมากัดเลี้ยวอะ
เดี๋ยวให้บิ๊กสั่งมาให้อันน่ะ
เออสร้างสร้างรถไฟก็รอไปรอยังติดลุงใจหนึ่งวันเนี่ย
เออลืมหลอดไฟลุงเดชมันก็ได้อืม
เอาไปยัง
รอสีม่วงเหรอ
อยู่ตรงไหน
สั่งนี่นี่ไงดิรถละหล่อมันได้นี่
เออเดี๋ยวรถยาวน้ำเหมารถยาวมันสูงว่ะ
เราจะเก็บรถกลม
อืมเอาเราตะเกียบ มันจะเพชรแล้วมันจางแล้ว
จ่ายยี่ได้พริกอยู่ในข้างว่าไปเลยอืมแต่ว่าจางจ้า
ไม่แล้วกูนั่นออกสุปเทนแอฟริกันน่ะข้อหนาวม่อนี่อู้และเกี่ยให้นะหมดเลยอะ
เออเอาโทรศัพท์ไปเราต้องไปแล้วทำละ
มึงจะเอาอ้าวมึงจะว่าเอาโทรศัพท์ออกกูจะเอาแล้วนี่ก็ว่า <laughs> ป้านี่หรอนั่งรอนี่ก็ว่า
ป่านนี้นอนอยู่หัวคันไดเพราะบ้าลูกน้องไง.